สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
หารถดีๆวันนี้นะครับพี่หลามกับน้องสินจาก Car Addict นะครับ
ครับ
เรานำเอารถราคาเกือบ13ล้านบาท
ครับผม
มาจำหน่ายให้กับคุณผู้ชม
ครับ
ในราคา 500,000 กว่าบาท
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
เมื่อปี 2009 เนี่ย ค่าตัวที่เขาเปิดตัวเนี่ยอยู่ 12,999,000 บาท
โอ้โห เรียกว่าทอนพันเดียว
ทอนพันเดียว
13 ล้านทอนพันเดียว
ครับ
แล้วมาวันนี้ขายเท่าไหร่นะ
519,000 บาทเท่านั้นครับ
นี่คือ BMW Series 7 740iL
27 ครับผม IL ใช่
รหัสตัวถัง F02
F02
รถปี 2009
2009 IL คืออะไร IL คือ Long Bed View Long Bed View คือประตูหลังยาวกว่าปกติ เป็นรถผู้บริหาร
รถผู้บริหารโดยแท้
ใช่ครับคำว่ารถผู้บริหารเนี่ย ปกติเราจะมีแอร์แยกแค่หน้าซ้ายขวาแล้วก็หลังใช่ไหมครับ อันนี้แอร์แยก 4 โซน
สี่โซนเลย
หน้าซ้ายขวา หลังซ้ายขวา
หลังซ้ายขวาโอ้โห
เย็นใครเย็นมัน
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่
นะฮะกับราคาที่หายไปเยอะคือต้องบอกว่า รถในตระกูลนี้ BMW Series 7 เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีคนบางคนที่แบบว่าชอบรถเก่าๆคลาสสิก
คันใหญ่ๆ
คันใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆกินน้ำมัน แต่เขาสามารถซื้อในวันนี้ได้ในราคาที่ถูกมากๆแต่ต้องแลกมาด้วยกับการบำรุงรักษา
โอ้ ถูกมากครับ ถูกมาก ก็ บอกไว้ก่อนเลย ซ่อมไม่ถูก
ซ่อมไม่ถูกเพราะว่านี่คือรถราคา12ล้าน
ใช่ครับ
อะไรราคา12ล้านเช่นกัน
ใช่ครับ
<laughs>
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่คันนี้สภาพดีเพราะว่าวิ่งมาแค่
74,000 กว่ากิโล
โอ้70,000โอ้โหเดี๋ยวนะรถตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย2025
รถประมาณ 16 ปีครับ
16 ปี
จอดมากกว่าขับ
16 ปีวิ่งเป็น70,000กว่า
ครับ วารันตีไม่แท้ครับ ยินดีพาจุงมือไปเช็คประวัติในศูนย์ได้เลย
อ๋อนี่รับประกันไมล์แท้ด้วยสภาพและเครื่องยนต์
ครับ
ยังสดอยู่
ก็เครื่องยนต์เนี่ย 6 สูบแถวเรียง
ครับ
3,000 ซีซี 326 แรงม้า
ตอนแรกผมก็แปลกใจสมัยก่อนเนี่ย BMW เนี่ยเวลาเขาไอ้เลขหลัก10เขาเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกนะ
ครับ ใช่ครับ
อย่าง325ก็จะเป็นเครื่อง
ครับ
2,500 330 ก็เป็นเครื่อง
2,500
3,000 ใช่ไหมฮะ
3,300 3,000 3,300
ถ้าเป็น540ก็จะเป็นเครื่อง8สูบ 4,000 ซีซี
4,000 ใช่แล้ว ใช่
แต่พอมาถึงยุคนี้อันนี้มันเป็นยุคที่ BMW เปลี่ยน generation จากตัวถังรหัส E
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นตัวถังรหัส F
รหัส F
แล้วตัวนี้เป็นตัวแรกๆของรหัส
ใช่
F เลย
ที่มีการใช้ระบบเทอร์โบเข้ามา
พอเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบปุ๊บ เครื่องก็ 3,000 นี่แหละ
ใช
แต่ใส่เทอร์โบเข้ามาแล้วก็แปะรุ่น่ว่าเป็น 740 คือมันมีกำลังเท่ากับรถ
่ ใช 740 IL
4,000 แต่ใช้เครื่องแค่ 3,000 แล้วเป็นเบนซินด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนั้นที่เปิดคู่อ่ะมันเปิดคู่กับ 750 IL อันนั้นราคา 16 ล้าน
โอ้โห
15 ล้าน 9 9 อะไรไม่รู้
ต่างกัน 3-4 ล้าน
ใช่
แล้วก็มาเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
นะฮะ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะ BMW รุ่นซีรีส์ 7 เนี่ยมันจะมีรถที่แบบว่าใช้ประชุมเอเปก
ครับ
แล้วเขาขายลดราคาออกมา
ครับ
คันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่
คันนี้ไม่มีหลักฐานว่ามาจากเอเปก
คันนี้เป็นรถบ้าน
รถบ้าน
รถบ้านตอนแรกน่าจะถ้าจำไม่ผิดได้เป็นนามบริษัทก่อน
ครับผม
แล้วก็โอนจากบริษัทออกมาเป็นบุคคลก็เป็นเจ้าของบริษัทแหละบ้านเดียวกันถ้าเจ้าของเดียว
ครับผม
ครับผม
แล้วก็อยู่รับใช้คนที่ใช้รุ่นนี้จนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็ตกเป็นมรดกตกทอดมายังรุ่นลูก
ใช่ใช่
นะฮะแล้วลูกก็ไม่อยากใช้แล้วทุกวันนี้
ครับ ใช่ก็ขอส่งต่อให้คนที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้ดีกว่า
นั่นนะฮะกับราคาที่แบบว่าโอ้โห
อ่า
คือคุณไปหาซื้อเนี่ยมันไม่มีหรอก
อะไรนะถูก กว่ารถ city car ได้ยังไงเนี่ย
มันคือซีรีส์ 7 ที่ราคาแค่ 519,000 บาท
ครับผม
นะฮะอ่ะมาดูสภาพโดยรวม
มา
นะครับสิ่งแรกที่ผมเอ็กซเรย์ให้คือพอดีน้องศิลป์เนี่ยเครื่องติ๊กเน็ตเขามันพัง
ติ๊กเน็ตเจ๊งเดี๋ยวซื้อใหม่
ผมเลยใช้สายตาเปล่าๆเอ็กซเรย์ให้รถคันนี้ทำสีมา
ครับ อ่า
ตรงฝากระโปรง
ครับผม
นะฮะคือถามว่าสภาพสีทุกวันนี้ยังดีอยู่ไหม ก็ตรงฝากระโปรงเนี่ยมันยังเงาไม่เท่ากับตรงบริเวณอื่นอย่างตรงเนี้ยหน้ากระจังเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
คือเราต้องไปสืบสาเหตุเลยนะ ว่าทำไมเขาทำสีแต่เขาไม่ได้ชนมานะ
ไม่ได้ชนครับ
คือตรงเนี้ยยังสีเดิมอยู่เลยเนี่ย
ใช่เนี่ยมีรอยหินดีดอยู่บ้างวิ่งต่างจังหวัดบ้างนี่
หน้ากระจังเนี่ย นี่อันนี้สีเดิม อันนี้สีเดิมแต่ตรงนี้สีทำเพราะว่ามันมีอาการของแลกเกอร์เนี่ยมันเป็นผดแล้ว
ครับ
เป็นรูๆเล็กๆเป็นรูๆพุนๆนะ
แลกเกอร์คุณภาพไม่เท่าแลกเกอร์โรงงาน
น่าจะทำสีมาเป็นเวลานานแล้วหลายปีแล้ว
ก็ ประมาณสัก 2-3 ปีได้เพราะว่าพอดีว่าเขาเอาไปจอดซ่อมแล้วขี้นกลงฝากระโปรงหน้าหลังแล้วทางอู่เขารับผิดชอบไปซ่อมให้
อ๋อ ซ่อมให้
ใช่ก็2 บานหน้าหลัง
ซึ่งจริงๆอ่ะ
ไม่ควรซ่อม
ไม่ควร
ปล่อยเป็นขี้นกดีกว่า
คือขี้นกเนี่ยมันกัดแลกเกอร์ก็จริง
ครับ
ผมได้พิสูจน์แล้วนะ
ครับ
อย่างรถผมเองอ่ะ
ครับ
นานๆไปมันหายนะไอ้รอยด่างนั่นนะ
อ่า
คือเราจอดตากแดดตากอะไรไปเราใช้งานไปเนี่ยเดี๋ยวไอ้รอยที่มันเป็นแหว่งแหว่งติ๊กแลกเกอร์แหว่งอ่ะ
อ่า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 
มันกลืนกลับเข้าไปในที่ได้
อ๋อ
เออ
นะ
เราไม่ต้องไปทำสีใหม่ ใครโดนขี้นกใส่นะ
เสียดาย
อย่าไปทำสีใหม่ เพราะคุณทำสีใหม่
เสียดาย
สีคุณไม่เหมือนโรงงานเดิม
ใช่ถ้ายิ่งใช้แบบประกันเคลมนะ บอกเลยว่าคุณภาพของตัวเคลียร์คนละโลกอ่ะงานเงินสด
ใช่ ไม่รู้กล้องถ่ายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองให้กล้องพยายามถ่ายดูนะ
ครับ
คือเวลาเราพ่นสีเนี่ยแลกเกอร์เราเนี่ยอาจจะเตรียมพื้นไม่ดี หรือว่างานพ่นอาจจะไม่เนียบแลกเกอร์เนี่ยใช้ไปนะสัก 2-3 ปีมันจะผดมันจะเป็นผด
ยุบ
มันจะยุบตัวลง
แลกเกอร์ยุบตัว
ใช่นะฮะสำรวจรอบคันแล้วเนี่ยสี ชิ้นนี้ทำ
ครับ
ฝากระโปรงท้ายทำสะโพกด้านขวาด้านหลัง
ใช่ครับ อ่า
ตรงแถวๆฝาเติมน้ำมันไอ้ฝาเติมน้ำมัน
อ่า
ตรงนั้นทำมา
อ่า
มี 3 จุดที่เห็นทำ
ครับ
นอกนั้นสีเดิมหมดครับ พอมาดูเนี่ย
อ่า
รี เฟกสีผิว เรียกว่าเงาคมกิ๊บ
ใช่ใช่เส้นสายเส้นสายดี
นะฮะให้ดูตรงเงา เวลามีส่วนสว่างกับส่วน ที่เป็นเงาอ่ะส่วนมืดอ่ะ
ครับ
ตรงรอยเส้นตรงเงาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผิวแลกเกอร์มันเป็นไง
นี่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 เส้นคมกริบเลยนะ
นะครับ ครับผม นี่ล้อเดิม
ล้อเดิมขอบ19
ยางสภาพอะไรครับ
ยางเนี่ยจะบอกว่าเปลี่ยนมาตอนประมาณต้นปี 21วิ่งไปยังไม่ข้าม
ฮะ
10,000 โลเลย
ฮะ
คือดอกได้ แต่เนื้อไม่ได้ <laughs> ซื้อไปเปลี่ยนเลยนะอันนี้อยากให้เปลี่ยนเลย
ใช่คือดอกยางมันยังดูเยอะอยู่เลยนะแต่ว่า
ใช่ใช่ดอกเต็มอยู่เลย
แก้มยางหน้ายางน่าจะแข็งหมดแล้วเพราะว่ามันถูกสูบลมอัดแล้วจอดอยู่นิ่งๆไม่ได้ขยับใช้งาน
ใช่ 245 45 19สำหรับล้อหน้า
ครับผม
นะครับ
ข้างหลัง275 40 19
ใช่ไหม275 40 19ใช่ครับ
เปลี่ยนยางชุดหนึ่งนะผมบอกเลย
4-5 หมื่น
60,000 ขึ้น
60,000ด้วยโอเค
60,000 ขึ้นครับ
<laughs>
เพิ่งเปลี่ยนล้อรถตัวเองมา19 นิ้ว
อ๋อคุณสมูท
คุณสมูท โอ้โห
เอาสนังชีวิตเลย60,000
60,000 <laughs> แต่สภาพรถโดยรวมเรียบร้อยดีมากนะครับไม่มีรอยชนไม่มีรอยแบบว่า ซ่อมแซมหนักมานะครับ
ครับ
แล้วก็นี่พอเป็นสีเดิมเนี่ย รอยเงามันเนี่ยจะคมมากนะเงาแสงมันจะคมมาก
ใช่ ใช่ใช่
นะขอบยางยังดีอยู่เลยรถ16 ปี
ยังกิฟอยู่แล้วก็
เรียกว่ากริบมากๆ
อันนี้ระบบ ประตูดูดยังดูดอยู่ครบ4 บาน
ประตูดูดด้วย
ดูดด้วย
นี่
ดังโจ๊บเลย
ใช่ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ได้อีกนาน
โอ้ยอีกนานครับ
เพราะว่ารถจอด
รถไม่เคยได้ใช้
ระบบดูดมันไม่ได้ทำงานบ่อย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถแบบใช้งานมา16 ปีเปิดเข้าเปิดออกวันละกี่ครั้ง ประตูดูดน่าจะไปแล้ว
น่าจะเจ๊งไปแล้ว3 รอบ
ใช่ ใช่น่าจะซ่อมมาแล้วหรือเปลี่ยนยกชุดมาแล้วแต่ชุดนี้ยังอยู่แสดงว่ายังดีอยู่
ใช่ใช่ สลูปใช้ได้ปกตินะครับ test ให้แล้วเดี๋ยวจะมี
นี่มีซันรูฟด้วย
insert ให้ดูด้วยว่าเปิดปิดได้ปกติไม่มีการขัดข้องอะไร
ครับผมนะฮะแล้วก็นี่ครับเอกลักษณ์ของ
ครับผม แท
740 IL
น ดูสิ
Long Wheelbase
โอ้โหประตูโคตรยาว
โอ้โห
สุดมือเอื้อม
ยาวมากๆยาวสุดๆพอเปิดประตูเข้าไปด้านในเบาะแถวหลังนี่นะฮะโอ้โหนั่งแล้วแบบ
สุดมือเอื้อม
เหยียดขาชะโดตีแปลงได้
กัปตันซีดเดี๋ยวเชิญพี่หลามใช้ shark indicator วัดหลังคาหน่อยครับ
โอ้โห เรียกว่าทุกทีเข้ารถนะเราต้องแบบว่า ย่อๆตัวใช่ไหมอันนี้เข้ามาดื้อๆเลย
อ่า
โอ้โห คุณผู้ชมเคยเห็นรถคันไหนที่ legroom เนี่ยเหลือเป็นฟุตไหมครับ ไม่ใช่เหลือเป็นคืบนะฮะอันนี้เหลือเป็นไม้บรรทัดเลยครับ
เหลือเป็นฟุต
เหลือเป็นฟุตครับเรียกว่าผมเหยียดขาได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยเหยียดขาได้นอนแบบแผ่เป็นกบเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
นี่ปรับได้นะครับปรับได้เอนได้เอนได้เลื่อนหน้าได้
กว้างมาก ปรับเอนได้ โอ้โห เบาะปรับเอนได้ด้วยเลื่อนมาข้างหน้าแล้วก็
ยังใช้
และปรับด้วยไฟฟ้านะ
ให้มันเอนไปได้
เนี่ยเลื่อนมานอ่นได้เลย
โอ้โหนี โอ้โหเฮ้ยนี่มันจะนอนอยู่แล้วเนี่ย
นอนได้เลยครับอันนี้เหมือนกับว่าเขาบอกเขาแซวกันว่าอะไรนะ
โอ้โห ฮะ
ผู้บริหารเอนเบาะให้เด็กหลบหนีเมียยังได้เลยครับ
<laughs> อันนี้ใช่ไหมแอร์
ใช่ครับแอร์แยก4โซนครับนี่
แยก4โซนนี่มีปุ่มปรับ
เย็นใครเย็นมัน
นี่มีปุ่มปรับพัดลมแยกด้วยนะเร่งความเร็วลมต่างหากได้
control iDrive จากข้างหลังได้ด้วยครับ
โอ้โหเนี่ย
มีแอร์แยก control iDrive
มีจอให้แต่ไม่รู้จอใช้ได้ปะ
มีจอ
ไม่แน่ใจ <laughs> ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ test ครับ
น่าจะยังใช้ได้
นะฮะแล้วก็มีปุ่ม iDrive อยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะนี่โอ้โหนั่งสบายมากเลยเป็นรถผู้บริหารเอ้ยมีช่องแอร์ตรงนี้ด้วยโอ้โห
ใช่ฮะ
เจ๋งมากเจ๋งมากสุดยอดเลยครับแล้วก็ประตูดูดอย่าปิดแรง
ใช่ครับ แปะไว้เบาๆ
แง้มไว้ก็พอนี่
แปะไว้เบาๆแก๊บ
แปะไว้เบาๆเดี๋ยวเขาเข้าไปเอง
ดูด เดี๋ยวเขาดูดของเขาเอง
นะฮะ รถคันไหนประตูดูดเดี๋ยวไปปิดปั้งๆเนี่ยโอ้โหเจ้าของแทบจะเดินลงมาชก
พังครับ
มาดูฝาท้าย
อ่า
นี่นะตรงนี้นะที่ผมบอกนะตรงนี้นะ ช่วงนี้ลงไปมีรอยทำสีนะครับคือแลกเกอร์เป็นผดนะครับแล้วก็ฝาท้ายตรงนี้ก็แลกเกอร์เป็นผดนะครับ
ครับ
อันนี้ไฟฟ้านะครับเปิดปิดใช้สวิตช์ไม่ได้ใช้สปริงใช่ครับ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
นี่ฮะปิดเป๊ะ
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
สมศักดิ์ศรีซีรีส์7 <laughs>
นี่740Li นะฮะไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยจอดนานนะฮะ
ครับ
มันเสื่อมแต่มันไม่เหลืองมันไม่ขุ่นแต่มันเสื่อม
ครับ
ใช่ครับ
ก็ไปปรับขัดปรับผิวหน่อย
ก็ปั่นๆนิดนึง
ปั่นชักเงาขึ้นมาได้เคลือบทับหน่อยก็ดี
จริงๆเอาเข้าแบบว่า car detailing อ่ะ
ฮะ
เคลือบแก้วสักชุดหนึ่งผมว่าก็แจ๋วละ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องทำสีนะ
ใช่คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังเขาทำมาเราต้องไปทำสีอะไรไหม เราอย่าไปทำดีกว่าครับ
ใช่ครับ
เพราะทำแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ดีเท่าเดิม
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ตอนเนี้ยมันขัดชักเงาได้แล้วก็ดูกลมกลืนกับรถส่วนหน้าส่วนหลังโอเคใช้ไปก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช้ไปก่อนรถคันนี้มีอะไรบ้างที่ซ่อมหรือว่าต้องเสีย
อันนี้นะครับอันดับแรกเลยคือไฟสูง
ไล่มา ครับ ไฟสูงเปิดไม่ติด
เนี่ยตบถ้าเกิดเปิดไฟตอนกลางคืนอ่ะตบแล้วมันไม่ติดแต่ถ้าเป็นตอนกลางวันไม่ได้เปิดไฟอ่ะตบแล้วไฟมันติดอยู่
อ๋ออันนี้ต้องไปให้ช่างดูระบบไฟให้
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ดึงน่องฝั่งคนขับเนี่ยเฟืองมันแตกอยู่ตอนนี้เป็นอัตโนมือใช้มือดันเข้าดันออกได้
ดันเข้าดันออกได้แต่ว่าไม่ทำงาน
ใช่ครับ ใช่แล้วก็
ฮะ
กระปุกฉีดน้ำฝน
ครับ
เจ้าของแจ้งมาว่าเติมเต็มเราใช้ไปแล้วมัน leak หาย
อ๋อมันลดลง
ไม่รู้ว่ามันไปรั่วตรงไหนยังเขาว่าให้ช่างหาแล้วยังหาไม่เจอ
อาจจะซึมตามขอบพลาสติกหรือว่าสายยาง
ใช่ครับ ใช่แล้วก็
นะฮะ
ยางสี่เส้น
ฮะ
แล้วก็ใบปัดน้ำฝนที่ควรเอาไปแล้วทำเลยแค่นี้เลยครับรถคันนี้
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวคันนี้ติดฟิล์มมายังไม่ได้เอาทิชชู่ออกเลย
อ๋อ เพิ่งเปลี่ยนฟิล์ม
เปลี่ยนฟิล์มมาใหม่
ประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อเหรอโอ้ยได้ฟิล์มใหม่
ฟิล์มใหม่อันนี้ฟิล์มใหม่ฟิล์มยี่ห้อ Vox
วอล์กด้วย
ติด Vox มาให้
อันนี้คือเจ้าของเขาทำมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็คันใหญ่เริ่มเทิมอย่างนี้เลย
อ่า
เครื่องยนต์ V6 3,000 ซีซี
ไม่ฮะแถวเรียงฮะ6 สูบ
อ๋อ
แถวเรียง6 สูบ 3,000 ซีซีเทอร์โบ
แถวเรียก 6 สูบ M เท่าไหร่นะรหัสเครื่อง
N54
M54
N ฮะ
N54 อ๋อเป็นเครื่องโมเดลใหม่แล้วนี่
N54 โมเดลใหม่แล้ว
นะฮะ
อันนี้เคลมนะ0ถึง100 5.9 วิ
เฮ้ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เคลมไว้ 5.9 วิเพราะอันเนี้ยมันเทอร์โบ twin turbo
อ๋อเป็นเทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่
โอ้น่าสนใจแล้วเครื่องสดด้วย 75,000 โล
74,000 กว่า
นะฮะ
74,500 อ่ะตีเท่านั้นประมาณนั้นแหละ
ได้สดด้วย เดี๋ยวไปลองขับดู
ใช่ครับเดี๋ยวไปลองขับกันครับไปครับ
ไปครับ เรามาทดสอบลองขับ BMW F02 740 IL
ครับ IL
Long Wheelbase
ครับผม
จริงๆผมต้องไปลองนั่งข้างหลัง
<laughs>
แต่ว่าอยากตรวจเช็คการทำงานของรถก็เลยต้องมาขับด้วยตัวเอง
ครับ
นะฮะใครจะซื้อไปแล้วก็จะไปเป็นผู้บริหารนั่งหลังก็ค่อยว่ากันอีกที
อ่า
อันดับแรกนี่คือสตาร์ทมานี่เครื่องนี่นิ่งสนิทเลยนะ
อ่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนพวกแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วก็ท่อ
เงียบกริบเลย เปลี่ยนมาหมดแล้วเหรอ
ท่อแล้วก็ชิ้นส่วนพลาสติกหมดแล้วครับเขาบอกว่าหมดไปรอบนั้นน่ะแสนกว่าบาท
โอ้โห นะ
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จอดใช้น้อยมาก
แล้ว พวงมาลัย power ก็แบบนิ่งสนิท ไม่มีรอยไม่มีแรงสั่นไม่มีแบบ vibrate เลยนะครับ
ครับ
แสดงว่ารถเนี่ยตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์สภาพดีมาก
อ่า
นะฮะใช้ได้เลย ทีนี้เราลองเร่งออกไปดูฟืด โอ้วิ่งดีเนาะ
อ่า
โอ้โห
เครื่อง6สูบแถวเรียง 3.0 ลิตร
ครับ
พร้อมเทอร์โบ2ตัว
กำลังดีมาก
อ่า
นี่เหยียบได้เหมือนรถคันเล็กๆเลยนะพุ่งวาบพุ่งวาบเลยเนี่ย
นี่ที่พี่หลามขับอยู่เนี่ยเป็นโหมดปกตินะครับ
โอ้โห ฮะ
ยังไม่ได้กดสปอร์ตนะ
เออ
<laughs> อันนี้โหมดปกติของเขา
โอ้กำลังเครื่องดีมาก นะฮะแต่เข็มความร้อนนี่ น่าจะอยู่ประมาณ110เลยนะอันนี้ปกติไหม
ปกติครับปกติ
จริงเหรอโอ้โห
ใช่ครับเพราะเมื่อวานผมขับกลับมาก็ขึ้นมาอยู่ตรงกลาง
อยู่ฮะ
ใช่ใช่ขึ้นมาอยู่ตรงกลางใช่ฮะ
120 เลยเหรอ โอ้โหเครื่องนี้มันอุณหภูมิทำงานมัน 120เลยเหรอ
อุณหภูมิทำงานใช้ได้เลยฮะ
เฮ้ยโอ้โหสูงเหมือนกันนะ
เพราะว่าไอ้พวกระบบขับเคลื่อนระบบระบายความร้อนเนี่ย
ฮะ
เขาเพิ่งทำมาเมื่อประมาณสักอาจจะสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
ครับ แล้วก็มีไอ้ระบบหน้าจอเนี่ยเป็น info เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือแบบ BM ยุคใหม่แล้ว
ใช่ใช่เป็น BM ยุคใหม่แล้วฮะ
นะฮะ นะ
เนี่ย
ดีดีดี โอ้โหถือว่าสภาพเครื่องยนต์นี่สมบูรณ์มาก
ใช่ฮะใช่
นะฮะ
แล้วก็ผมอ่ะดูพวก
เฮ้ย หลักไมล์มัน7994 794 ไม่ใช่ 749
Vehicle Status ให้แล้ว อ๋อ794เหรอครับขออภัยเมื่อกี้74อ่ะงั้นขออนุญาตแก้หลักไมล์นะครับ
ขอแก้นะครับคือตัวหลักไมล์วิ่งมาเนี่ยเกือบ
ครับ
80,000
79,400 กว่าเมื่อกี้ผมพูดว่า7
79,000
70,000 74,000 75,000อันนี้ต้องขออภัยขอแก้ข้อมูลนะครับ
ครับผิดนิดนึงตัวเลขมองแล้วมันผิดลูกตานิดนึงไม่ได้ตั้งใจจะไปลดไมล์เขา
ครับผม ใช่ครับเป็น7 ครับ79444นะครับ
ฮะ
ตอนนี้
นะครับโอ้โห
แล้วก็ไอ้พวก Vehicle ไอ้เตือนต่างๆเนี่ยผมเช็คละไม่มี fault ขึ้นนะฮะพาร์ทหมด
ฮะ อ๋อไม่มีฟอลขึ้น
ใช่ไม่มี fault ขึ้น
ครับ
ครับ
ช่วงล่างคันนี้น่าจะเป็นถุงลม
ใช่ใช่ช่วงล่างเป็นถุงลม
ใช่ คือ ช่วงล่างนิ่มมาก
ใช่
นิ่มดีมากนี่ขนาดยางหลังซีรีส์40นะ
อ่า
275 40ผมบอกเลยคันนี้ นิ่มกว่า CLS ผมอีก
<laughs> เพราะว่าอันนี้จริงๆผมมันคือเจ็ดมันก็คือแบบสุดตารางของ Sedan แล้วล่ะ
ด้วยความที่มันเป็น IL ด้วยไง
ใช่ครับ
มัน long wheelbase คือฐานล้อหน้ากับหลังเนี่ยมันยืดออกไปอีก
ยืดใช
มันก็เลยทำให้
่
feeling ของระบบกันสะเทือนเนี่ยมันคืออะไรมันนุ่มนวลอ่ะ
ครับ อ่า
มันมีระยะ
มีระยะมีระยะ
มากขึ้น
ใช่มีระยะมากขึ้น
คือ จากเดิมที่มันเป็นรถเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันเหมือนเรือคือมันโล้ขึ้นโล้ลง
อ่ามันอารมณ์เหมือนนั่งนั่งพรมนั่งอยู่บนพรม
เหมือนนั่งเรือ ใช่ใช่นิ่มจริงนิ่มจริงครับ
<laughs> นิ่มฮะนิ่มนิ่ม
แล้วก็เครื่องยนต์นี่คือตอบสนองดีมากนะฮะนี่คือแบบขับอยู่ความเร็วประมาณ 80-100 คือโอ้โหอัตราเร่งนี่คือสะกิดเมื่อไหร่ก็พร้อมไปได้ทันทีแล้วนั่งสบายโอ้โหนี่ถ้านั่งหลังสบายกว่านี้อีกนะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
สบายกว่านี้เยอะครับ
รถคันนี้นี่ทำให้แบบ อยากมีคนขับรถ <laughs> อยากมีคนขับรถจังเลยมาขับให้เรานั่งหน่อย
คือผมมองแบบนี้ครับสิน
ครับ
ถ้าใครสักคนมีครอบครัวใหญ่
ครับ
มีคุณพ่อคุณแม่มีปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ด้วย
อ่า ครับ ครับ
แล้วคุณจะเดินทางบ่อยๆคุณพากันไปเที่ยวไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปไหนก็ตาม
ครับ
ถ้าคุณซื้อรถคันนี้หนึ่งคือคุณลงทุนไม่เยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าค่าซ่อมค่าบำรุงอาจจะเยอะหน่อย มันเป็นธรรมดา
อ่า เป็นธรรมดา
มันเป็นเรื่องปกตินะฮะซึ่งอันนี้เราบอกกันก่อนแต่ว่าถ้าคุณซื้อไปแล้วให้แบบว่าผู้สูงอายุนั่งหลังเนี่ย
ใช่ใช่ อืม ครับ
ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นั่งเนี่ยแล้วพาท่านไปนู่นไปนี่เนี่ย
อ่า
อันนี้สบายมากเลย
ใช่ครับท่านจะมีความสุขครับ
นะฮะ ท่านจะมีความสุขแล้วท่านจะนั่งสบายมากแล้วท่านจะ VIP มากๆนะฮะ
อ่า หรือว่าถ้ามีเมียที่ขี้บ่นนะครับเวลารถแข็งๆเนี่ยจับนั่งคันนี้นะครับผมว่าหลับ
โอ้โห กลายเป็นคุณนายเลยคุณนายเลิกบ่น
<laughs> หลับ <laughs> เลิกบ่นไม่มีเสียงบ่นอีกต่อไป
เงียบกิ๊บ เนี่ยโอ้โหดูขึ้นคอสะพานดิโอ้โห
โอ้
ยังจะมีคนมาแบบว่าจับเราหย่อนลงไปอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่
มันนุ่มจริงๆนะฮะหน้ายางแข็งแล้วเนี่ยเจอร่องเหล็กเนี่ยนะฮะ
นี่ขนาดหน้ายางแข็งนะก็ยัง
เจอร่อง ใช่ใช่แต่เจอร่องเหล็กเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะย้วยเลยลื่นแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ดิ้นเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหน้ายางไปละ
ก็ แนะนำนะครับคันนี้อย่างแรกเลย
ครับ
ยางและใบปัดน้ำฝนเปลี่ยนก่อนเลย
ครับผม
อันอื่นยังใช้ได้นะ
อันนี้อย่างอื่นใช้ได้
ยังทู่ซีใช้ได้อยู่
ไอ้ปรับบเบาะชักน่องอะไรเงี้ยคือแมนนวลไปก่อนก็ได้ถ้ายัง
อ่าอ่า ใช้อัตโนมือไปก่อน
ลองไปเช็คราคาดูก่อนว่ามันซ่อมแพงแค่ไหน
ใช่ใช่ ไปครับว่างครับซ้ายว่างครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันซ่อมแพงเนี่ยมันก็ไม่ควรไงใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยจริงๆไอ้ชักน่องเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ
อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ไม่เคยมี BMW
ครับ
เราไม่แนะนำ คันนี้เราไม่แนะนำ
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวตกใจ
นะฮะ เดี๋ยวตกใจกับค่าซ่อม
เดี๋ยวตกใจ
นะฮะคือ แค่คุณมีซีรีส์3เนี่ยแล้วคุณไปซ่อมซีรีส์3ตามอู่คุณก็ร้องแล้ว
ใช่
นะฮะแต่ถ้าคุณเจอซีรีส์7เข้าไปเนี่ยคุณจะร้องไม่ออกครับ
อาจจะเป็นอะไรนะความ
คุณจะช็อกไปเลย
<laughs> ความตกใจที่ไม่มีเสียง
คือถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครตอนที่สินมาเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าราคามันจะ
ครับ
drop จากราคาจริงไปเยอะมาก้
โอ ยเยอะมาก
นะเหลือแบบ 500,000 ต้นๆเนี่ยผมก็ยังบอกว่ารถคันนี้จะไปยากนิดหนึ่ง
ใช่
ยกเว้นว่าเขาเจอเนื้อคู่
ใช่
คือคนที่เคยมีประสบการณ์ในการขับ BM มาแล้วเคยขับซีรีส์3ซีรีส์5มาแล้วอยากสัมผัสความนุ่มระดับซีรีส์7เนี่ยคันนี้เป็นโจทย์ที่ดีเพราะว่าคันนี้ใหม่น้อย
ใช่ ใช่ครับ
ตัวถังดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสภาพอุปกรณ์โดยรวมถือว่าอยู่ในสภาพดี
ใช่ครับ
ก็เป็นรถแห้งๆที่ดีซึ่งถ้าคุณมีประสบการณ์ในการใช้งาน BM อยู่แล้วนะ
ครับ
คุณซื้อมาปุ๊บคุณมีอู่ช่าง BM ที่เข้าใจคุณ
อ่า
เขาไม่โขกไม่ฟันกระบาลคุณ
อ่า
แล้วก็เชื่อใจกันได้
อ่า
คุณซื้อโอกาสในการใช้รถคันนี้ลองขับดูแล้วหวังว่าใช้ไปมันจะไม่มีซ่อมใหญ่
ลุ้นใช้ไปลุ้นไปก่อน
ลุ้นนิดนึงนะต้องลุ้นนิดนึงเพราะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอะไรจะเกิดใช่ไหมแต่ถ้ามันผ่านไปได้หรือว่าคุณมีวิธีที่แบบว่าประคับประคองมันไปได้นะ
ลุ้นนิดนึงใช่ ใช่ ใช่
คุณใช้รถคันนี้ไป 3-4 ปี
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว 500,000
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
โอ้โหคุณไปซื้อรถมือสองยี่ห้ออื่นนะคุณก็ต้องซ่อมก็ต้องบูรณะ
ใช่
แต่คันนี้ถ้าผ่านหลัก3ปีได้แล้วคุณหมดเงินไปไม่เกิน 200,000 บาทนะ
ใช่
คุ้มเลย
คุ้มแล้ว คุ้มเลยใช่ใช่
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลตามปกติเนี่ยนะฮะ 3-4 ปีเนี้ย แล้วไม่มีซ่อมใหญ่นะคุ้มเลย
ซึ่งไอ้ส่วนที่คุณไม่ต้องลุ้นเลยอะนะ
ครับ
ท่านเครื่องท่านเกียร์เขาเปลี่ยนมาให้แล้วอันเนี้ยไม่ต้องลุ้นเพราะว่า
ใช่ เครื่องยนต์ก็ step หนึ่ง
สตาร์ทเครื่องมาแล้วนิ่ม
ใช่เครื่องยนต์ก็ step หนึ่งเพราะตอนนี้มันเพิ่งจะ 80,000 เอง 70,000 ปลาย
80,000อะตี 80,000แล้วกันอะตีให้80,000เลยล้นๆอ่ะ
ๆมันก็ยังเหลือ gap อยู่เพราะว่าเครื่องรถยุโรปเนี่ย100,000เขาจะเริ่ม maintenance กันทีหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าตอนรอบ100,000เนี่ยเราจะโดนมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่
นะฮะแต่เชื่อได้ว่าไม่มากเพราะว่าอันนี้มันเครื่อง6สูบ
แล้วก็ไอ้พวกชิ้นส่วนท่อยางพลาสติกท่ออะไรพวกเนี้ยเขา
ครับ
เปลี่ยนมาให้หมดละ
อ่า
แต่อันนี้เปลี่ยนอู่นอกนะแต่มีบินแล้วไว้ถ้าสนใจกันมาดูรถกันเดี๋ยวผมเอาบินให้ดู
ครับ ใช่
ว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง
ทำไปเยอะแล้วเหมือนกันเหลือแค่ พวก ปัจจัยพื้นฐานคือนี่คือเครื่องเทอร์โบ
ครับ อ่า
ซึ่งผมว่าระยะและอายุของมันเนี่ย
ครับ
นะฮะคุณไปหาอู่ หรือช่างที่เชี่ยวชาญเรื่องเทอร์โบ
ครับ
ดูแกนเทอร์โบสักนิดนึงว่าไปหรือยังยังใช้ได้อีกมากน้อยแค่ไหนดูอาการเขาสักนิดหนึ่ง
อ่าใช่ ใช่
ถ้าไม่ดีก็หามือสองเปลี่ยนซะก่อนที่มันจะเป็นไรเนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยทุ่นเวลาคุณได้ว่าไม่ต้องไปเสียจอดซ่อมนานๆใช่ไหมฮะ
อืม อ่าใช่ครับใช่อันนี้ก็ผมว่าก็เหมาะกับคน
คันนี้ไม่รู้เป็นโซ่หรือสายพานราวลิ้น
N54
N54 ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้เครื่องรุ่นนี้
อันนี้ขออภัยจริงๆอันนี้ขออภัยเราไม่มีข้อมูลเนาะ
เราไม่เคยรู้ ก็ผมว่าก็เนี่ยมันใกล้แสนก็จับเปลี่ยนพวกนี้ไปเลย
อืมอืม
นะฮะโซ่สายพานราวลิ้นอะไรพวกนี้สายพานชุดใหญ่อะไรเงี้ย
ตัวดันโซ่อะไรเงี้ยลูกลอกอะไรเงี้ยอืม
ตัวดันโซ่เปลี่ยนไปสักชุดหนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าซ่อมใหญ่เนี่ย ต้อนรับแสนโลเขาเนี่ย
ครับ
น่าจะอยู่ประมาณแสนนิดๆ
ก็น่าจะประมาณนั้น
เผื่องบประมาณไว้ตรงนี้รับรองแล้วคุณก็จะผ่านชุดนี้ไปได้แล้วคุณก็จะลากเลยนะ
อ่า ใช่ อ่า <coughs>
คุณจะลากไปจนถึงแบบแสนกลางๆหรือแสนปลายๆได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามปกติดูแลอย่าให้รถฮีทแค่นั้นเอง
อ่า ใช่แล้วก็
นะฮะ
ผมจะบอกว่าถ้าที่ผมดูของในตลาดตอนเนี้ย
ครับ
มันก็จะมี730เยอะ730ก็น่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้นิดนึงปีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ใช่
740มีไม่เยอะมีอยู่คันสองคัน
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วก็อยากให้ไปลองเทียบดูเพราะผมก็เชื่อว่าคันเนี้ย เจ้าของเขาอะตอนแรกทำแบบไม่ได้คิดว่าจะขายหรอก
ใช่
แต่บังเอิญว่าแบบ เปลี่ยนโปรเจกต์เปลี่ยนใจกระทันหัน
แล้วเขาก็อยากไปรถคันใหม่ละเขาไม่อยากเก็บสมบัติตกทอดนี้ไว้นาน
ใช่จริง จริงๆไปจองรถคันใหม่มาแล้วก็เลยบอกว่า
<laughs>
คุณสินครับคุณสินช่วยเอาไป ทำ PR ขายให้ผมหน่อยครับ
ส่วนเรื่องถุงลม
<laughs> ครับ
ถ้า ของแท้อะไหล่แท้มันแพง
ครับผม
ลองปรึกษาคุณศิลป์เดี๋ยวผมแนะนำที่หนึ่งให้
อ่า อ่าใช่ใช่
ถุงลมแบบ OEM
ครับ
ราคาไม่แพงช่วยให้คุณผ่านงบประมาณได้โดยง่าย
อ่า ใช่
มาบอกเราได้นะครับ
ได้อันนี้ยินดีให้คำปรึกษาครับแต่ตอนนี้มันยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ใช้ไปก่อน
ครับผม ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน
ใช่ครับอย่าไป worry ฮะ
เอาไว้วันไหนมันหมอบแล้วค่อยว่ากัน
ใช่
ใช้จนถึงวาระสุดท้ายมันหรือว่าไปก้มๆดูหน่อยก็ได้ว่าดูถุงมีรั่วมีแตกมีซึม
ใช่ อ่า
หรือยังอะไรเงี้ยนะขึ้นห้อยดูสักนิดนึง
ครับ ครับผม
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กับ BMW 740 IL
740 IL ครับผม
นะฮะราคา
519,000 บาทครับผมก็
สนใจติดต่อ
สินค้าดิกครับ 0987924241 โทรได้ตลอดเวลานะครับ
ครับผม
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีคร
กลับมาจัอดพอดีเลย
บ พอดีเป๊ะเวลา